ผู้บริหารนิตยสาร Newsweek ของสหรัฐแถลงว่านิตยสารข่าวรายสัปดาห์ดังกล่าวจะตีพิมพ์ในลักษณะรูปเล่มครั้งสุดท้ายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ หลังจากตีพิมพ์ในลักษณะนี้วางขายทั่วโลกมาแล้วเป็นเวลาเกือบ 80 ปีนะคะ โดยสาเหตุที่ Newsweek ประกาศหยุดพิมพ์เกิดจากความเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจสื่อสารมวลชน ตลอดจนรายได้จากโฆษณาที่ลดลงอย่างรวดเร็วในสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งเป็นสื่อแบบดั้งเดิมนะคะนางทีน่าบราวน์ผู้ก่อตั้ง The Daily Beast เว็บไซต์ข่าวซึ่งควบรวมกิจการกับนิตยสาร Newsweek มาได้ 2 ปีแล้วเปิดเผยว่านโยบายนี้ก็คือความพยายามในการรักษาศาสตร์ด้านสื่อมวลชน ให้มีคุณภาพต่อไป โดย Newsweek จะยังคงเผยแพร่เนื้อหาข่าวสารต่อไป แต่ว่าจะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ The Daily Beast เท่านั้นนะคะทางนี้ในปัจจุบันค่ะมีจำนวนผู้เข้าชมข่าวในเว็บไซต์กว่า 15 ล้านคนต่อเดือน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว70%โดยเว็บไซต์ดังกล่าวนั้นก่อตั้งเมื่อปี 2551 ขณะที่นางทีน่าบลาวผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์คืออดีตบรรณาธิการนิตยสาร Vanity Fair และ The New Yorker ของสหรัฐนะคะ ส่วนนิตยสาร Newsweek มีแผนฉลองครบรอบ 80 ปีของการก่อตั้งในปีหน้า หลังจากก้าวขึ้นมาเป็นนิตยสารข่าวรายสัปดาห์ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของสหรัฐรองจากนิตยสาร Times ค่ะก่อนที่รายได้จากค่าโฆษณาและยอดขายจะลดลงอย่างต่อเนื่องจนเผชิญปัญหาขาดทุน เนื่องจากกระแสความนิยมในสื่อยุคดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้สื่อสิ่งพิมพ์ต้องทยอยปิดกิจการเป็นจำนวนมากค่ะ ทางด้านของสำนักงานใหญ่ขององค์การยูเนสโกในฝรั่งเศสนะคะประกาศยกย่องมาลาลายูซุฟไซเด็กสาวนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีชาวปากีสถานที่ถูกกลุ่มตอลิบานบุกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ เจ้าหน้าที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกนะคะซึ่งตั้งอยู่ในกรุงปารีสของฝรั่งเศส ต่างพร้อมใจกันยกย่องมาลาลายูซุฟไซนักเคลื่อนไหววัย 14 ปี ชาวปากีสถานที่ถูกกลุ่มตอลิบานบุกยิงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสมาชิกองค์การยูเนสโกหลายสิบคนค่ะพร้อมใจกันยืนสงบนิ่งและชูภาพถ่ายของเธอเพื่อเป็นเกียรติให้กับเด็กสาวคนดังกล่าวนางอารีเนียโบกาวาผู้อำนวยการองค์การยูเนสโกกล่าวว่าพิธียกย่องมาลาลาถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเรา เนื่องจากองค์การยูเนสโกมีหน้าที่สนับสนุนสิทธิการศึกษารวมถึงเกียรติของความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะสิทธิของเด็ก ซึ่งปัจจุบันเด็กจำนวนมากถูกข่มขู่และถูกทำร้ายมากเกินไป ซึ่งนางโบกาวาได้แสดงความหวังนะคะว่ามาลาลาจะมีอาการหายดีแล้วก็สามารถกลับมาเรียนหนังสือได้อีกครั้ง ส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่ของปากีสถานกล่าวค่ะว่ามาลาลาเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและเป็นตัวอย่างที่ดี เนื่องจากเธอช่วยเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเด็กๆในประเทศปากีสถาน ทางนี้เด็กหญิงมาลาลาอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลที่เมืองเบอร์มิงแฮมของอังกฤษ หลังจากที่เธอถูกกลุ่มตอลิบานบุกยิงระหว่างเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้าน ขณะที่การกระทำดังกล่าวของตอลิบาน นานาชาติและรัฐบาลปากีสถานต่างพากันประณามว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กขั้นร้ายแรงค่ะ